เจ้าหน้าที่นำเชือกมากั้นโดยรอบอาคารเรียนโรงเรียนบ้านลำทะเมนชัยตำบลไพรอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเข้าไปในอาคารพร้อมออกประกาศงดใช้เป็นการชั่วคราวป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นหลังพบว่าโครงสร้างของคานและฝาผนังนั้นมีรอยแตกร้าวเสาปูนผุกร่อนผู้ปกครองเรียกร้องให้มีการเร่งซ่อมแซมโดยเร็ว จากการสอบถามผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องระบุว่ายังไม่ทราบสาเหตุจากข้อมูลพบอาคารเรียนแห่งนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สอง ล้านบาทและเปิดใช้งานเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับโรงเรียนลำทะเมนชัยเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีเด็กนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ขณะนี้สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด สั่งให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุอาคารชำรุดและให้งดการใช้อาคารเรียนชั่วคราวจนกว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะแล้วเสร็จเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและครูค่ะ